สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ถามบิ๊กโจ๊กยังมีโอกาสนะก็มี ก็ต้องแล้วแต่ กระบวนการ นะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอคดีนะ ทั้งวินัยทั้งอาญาอาญาก็อยู่ที่ปปช. วินัยก็อยู่ที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมถามบิ๊กโจ๊กยังมีโอกาสนะก็มี ก็ต้องแล้วแต่ กระบวนการ นะครับก็ไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่าตอบยากอ่ะ มันก็แล้วแต่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม นะครับ พูดกลับมาว่าดอกเบี้ยเกินกำหนดขู่เจ้าหนี้กลับมาอีกเนี่ยครับเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเป็นหนี้ต้องใช้เขาบอกคิดดอกเบี้ยเกินอัตราแล้วตอนไปกู้เนี่ยเราไม่รู้เหรอ ว่าดอกเบี้ยเกินอัตราพอวันนี้เขาทวงหนี้บอกว่าดอกเบี้ยเกินอัตราจุกรู เจ้าหนี้ต้องติดคุกจุกรูมีเงินใช้แต่ไม่สะดวก นะเอาเงินของเจ้าหนี้ที่ยืมมานี่แหละไปจ้างทนายมาฟ้องเจ้าหนี้ก็คือเอาเงินของกูมาฟ้องกูพวกนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้คุณคนอย่างดี ผมว่าชาตินี้จะมีใครให้เขายืมอีกหรือเปล่าเราไม่รู้ ผมก็พูดแค่นี้ ทำสัญญาเงินกู้ก็บอกดอกเบี้ยผิดกฎหมาย ศาลอุทธรณ์ตัดสินเมื่อ 2-3 วันบอกว่า นะถ้าไม่เป็นหนี้ จะไปทำสัญญากู้ทำไม นะถ้าไม่เป็นหนี้จะไปจ่ายเช็คทำไม นะ ถ้าไม่เป็นหนี้จะไปทำสัญญากู้ทำไมถ้าไม่มีหนี้ต้องจ่ายทำสัญญากู้เสร็จ แล้วจะไปจ่ายเช็คทำไมละ2 ล้านน่ะ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็มีศาลหลายศาลที่ผมทำมาก็ไม่เป็นหนี้แหละ นะครับ เข้าใจนะ ไม่เป็นหนี้เราไปทำสัญญากู้ทำไมล่ะ2 ล้าน และไม่เป็นหนี้ไปจ่ายเช็คอีกทำไมล่ะ2 ล้าน นะครับความรู้อะไรก็มีและไม่ปรากฏว่ามีการข่มขู่อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้หนี้เลยแค่นั้นแหละ ทำไมคดีแตงโมถึงเงียบครับไม่เงียบครับกำลังพิจารณาคดีในศาลครับ กำลังพิจารณาคดีในศาลนะ นะครับ ทนายลูกหนี้เก่งนะครับไม่เป็นไรครับ นะคดีจะแพ้ชนะไม่ได้เกี่ยวกับทนายอย่างเดียวมันเกี่ยวกับพยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานมันชัดก็จบ นะศาลเขียนในคำพิพากษา ถ้าไม่เป็นหนี้จะทำสัญญากู้ทำไม นะถ้าไม่เป็นหนี้จะจ่ายเช็คทำไมล่ะครับเพื่ออะไรครับ <laughs> มีหลายคดีที่ผมทำเนี่ยแบบเนี้ย มันก็ชัดเนี่ย นะครับ ชัดเจนนะ จุกรู นะจุกรูนะครับ จุกรูจุกรู นะครับ โรงแรมจะเรียกจากใครคดี6ศพครับก็เรียกจากคนที่ทำให้โรงแรมเสียหาย ก็คือใครใครไปฆ่ากันตายในโรงแรม เชื่อมั่นในความรู้ที่พี่เดอธิบายให้เสมอเห็นนะผมตรงไปตรงมาไม่ต้องไปสลับซับซ้อนไม่ต้องไปอะไรนะ ตรงไปตรงมา ฟังพี่เดแล้ว กินข้าวอร่อย ทนายบางคนให้อาจารย์ไปเป็นนก อยู่เขาดินก็ปล่อยก็มันก็คือคนพวกนี้มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อายุ30กว่ามาแซะคน60กว่ามันคิดดูสังคมไทยใครก็รับได้ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันก็รับกรรมรับเวรอะไรมันเอง นะครับนะ กี่ปีจะจบครับก็ไม่เป็นไรครับก็เขาก็ไม่เป็นไรก็ทำใจได้ นะ นะครับ ติดคุกก็ไลฟ์สดจากในคุกได้ไหมคะอ๋อไม่ได้หรอก เขาคงไม่ให้ใช้โทรศัพท์มั้ง เจ้าหนี้ส่วนใหญ่ไม่โกหกส่วนใหญ่จะโกหกจะเป็นลูกหนี้ครับ ติดคุกไปแล้วเป็นห่วงเฮงกับไลฟ์ นะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ ติดตามมา7 ปีแล้วครับอาจารย์แฟนตัวยงคุณอนุชา ออนพุทธาขอบคุณมากครับหลายๆคนนะสบายๆนะครับ อย่าไปให้แสงไอ้พวกทนวยพวกนั้นอย่าให้ราคา นะครับ ทำไมกฎหมายไม่เข้าข้างเจ้าหนี้อ๋อครับ เนี่ยมีคำถามนะพลังลบไม่ต้องรับ ให้กองไว้ที่นะที่มันใช่อะไรลบลบพลังลบคำพูดลบปล่อยมันไปคือคนพวกนั้นเป็นคนที่มีปมด้อยแซะเซะอะไรต่างๆ จิตใต้สำนึกมันไม่มี FC จากโคราชจ่ายเช็คก็อาญาอยู่แล้วถูกต้องครับ นะครับ พลแตนถึงไหนแล้วอยู่ชั้นอุทธรณ์ครับ นะครับเป็นวาระแห่งชาติก็สบายๆรายการพี่เดย์เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดชื่นชอบนะใครมีปัญหาก็โทรมาเดือดร้อนอยากเป็นข่าวอยากดังอะไรก็ติดต่อมาได้ดูแลหมด รับจบ เจ้าหนี้รวมทั้งหมดกี่รายเยอะครับ นะเยอะมากเดี๋ยวเราจะรวมๆนะเยอะแยะนะครับหลายรายนะ นะครับนะ ติดตามอาจารย์ชัดเจนทุกเรื่อง เดี๋ยวดูข่าวมีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวดูที่มีอะไรบ้างข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะ วันนี้วันอะไรวันพฤหัสนะ วันพฤหัสครับมีอะไรบ้างครับ ธรรมนัสประกาศจับตายปลาหมอคางดำค่าหัวกิโลกรัมละ15 บาทเอาไปทำปุ๋ย นะแล้วไม่จับคนที่นำเข้าปลาหมอคางดำหรือ ใครเป็นคนเอาเข้ามาไม่ใช่มันไม่ของไทยไม่เหรอ กล้าไหมล่ะ ศาลพิพากษาจำคุก3 เดือนปรับ 5,000 บาทหญิงตั้งครรภ์ลาดน้ำร้อนสุนัขไซบีเรียนหมวยเล็กโทษจำคุกรอการลงอาญา2 ปีเข้าบำบัดรักษาสุขภาพจิต นะครับนะ อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวนะฮะที่ว่าเอาน้ำร้อน ลาดหมาตัวเมีย นะครับ ซึ่ง ตั้งครรภ์หรือตั้งท้องอยู่เนี่ยศาลจำคุก3 เดือนปรับ 5,000 รอการลงโทษจำคุก2 ปีใจร้ายนะ เอาหมามาเลี้ยงเอาน้ำร้อนไปราดโอ้โหโหดร้ายมากคนพวกนี้ ใจร้าย นะครับ ใจร้ายมาก นะเอาน้ำร้อนไปราดมันถ้าเกิดเราโดนบ้างนะ น่าสงสารนะคนเรานะทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ นะครับสมควรแล้วครับ ตำรวจปท.จับผู้ผลิตเว็บไซต์ นะกรรมการบริษัทระบบชำระเงินทายาทนักการเมืองตัวการใหญ่เครือข่ายเว็บพนันเครือข่ายชำระเงินยึดอายัดของกลางทรัพย์สินกว่า400 ล้านเนี่ยพวกนี้มันก็ส่วนใหญ่เทาๆอ่ะ พวกทายาทการเมืองอะไรมันก็เทาๆอ่ะ เพราะอะไรมันต้องเอาเงินไปซื้อเสียงซื้ออะไรต่างๆแต่ละคนอ่ะการเลือกตั้งก็ต้องแจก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 ถ้าไม่แจกแม่งจะได้เป็นไหมล่ะ นายกเทศมนตรีนายกอบจน่ะถามว่ามีใครบ้างไหมที่ไม่ได้แจกตังค์จุกรูไม่ต้องมีเงินไม่มีเงินไปแจกนะมันก็ลำบากไม่ง่ายนะเท่าที่ผมคุยกับเพื่อนผมนะส่วนใครแจกนะมันก็ไปสืบเอาเองแล้วกัน สภาผ่านฉลุยรับหลักการพรบงบเพิ่มเติม 1.22 แสนล้านแจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตเสียงเห็นชอบ297 ต่อ 164ก็ดูนะครับว่าจะเอาเงินที่มันเงินภาษีงบประมาณที่แม่งมีจำกัดเอามาแจกประชาชนเพื่อรักษาหน้า นะเขาเรียกอะไรเจ๊งไม่ว่าขอให้ได้หน้าไว้ก่อนรัฐบาลนี้ เงินก็ไม่มีประเทศชาติก็ลำบากนะก็ยังเอาเงิน ภาษีที่มีจำกัดควรจะใช้สิ่งที่จำเป็นเอาไปแจก เพื่ออะไร เพื่อสนองตัณหาที่ได้หาเสียงไว้ ทั้งที่ประเทศไทยเราเป็นไงลำบาก นะครับนี่ก็คือการเลือกพรรคการเมืองประเภทประชานิยม นะพวกประชานิยมก็จะเป็นอย่างนี้ ประเทศชาติเงินก็น้อยแทนที่เอาเงินเก็บไว้ทำในสิ่งที่จำเป็นเอาไปแจกซะ นะเพื่อสนองตัณหาที่ตัวเองหาเสียงไว้แค่นั้นนะ เพื่อคะแนนเสียง ถามว่าเงินไปแจกใครๆก็ชอบ นะครับ นะเงินในประเทศเราก็แย่อยู่แล้วยังเอาไปแจกยังไม่มีจะใช้ลำบากครับ แล้วเวลาฉุกเฉินทำไง นะครับ นะครับ แล้วก็นี่อะไรหมอเกต ปิด Facebook แล้วหลังเปลี่ยนชื่อจุดๆๆแล้วก็เปิดเพจใหม่ไม่จริงนะเพจปลอมนะ ถ้าเจอเพจหมอเกตที่ไหนก็แสดงว่าเพจปลอมตอนนี้ตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้วของหมอเกต นะครับ นะเพจปลอมนะครับอย่าไปเที่ยวไป อะไรต่างๆนะฮะ นะครับ นะ เข้าใจนะฮะ หมอเกตแจ้งผ่านทนายเดชาไม่เคยพูดเรียนจบป.เอกแม่โจ้แค่กำลังศึกษา คุยรองอธิการบดีม.ธุรกิจบัณฑิตจะไปสอนแต่เวลากฎเกณฑ์ไม่ลงตัวนิด้าแค่ไปติวเตรียม present หัวข้องานที่ออกฟอร์ด ย้ำสื่อบิดเบือนอันนี้ก็เป็น คำพูดของหมอเกตที่แจ้งผมมานะสำนักข่าวก็ลงกันเต็มที่เลย นะครับ ชัยธวัฒน์เสียดายศาลรัฐธรรมนูญไม่เปิดไต่สวน